ไหนดูเด็กดื้อสิ เด็กดื้อไม่นอนทุกคน สามทุ่มกว่าแล้วไม่นอน หันหน้ามาเลย หันหน้ามาเลย แล้วมาขอโทษทำไม นอนลงไป อึบจืม อึบจืม นอนลงไปเลย มันดึกแล้ว มันออกไปกินข้าวเพื่อนผัด เพื่อนผัดทำท่าเพื่อนอยากนอน เห็นสีตาแล้วอยากนอน แต่บ่นอนทุกคน เบิ่ง เบิ่งคนดื้อ เห็นกล้องแล้วดื้อ เห็นกล้องแล้วหูเฉย โอ้ เห็นกล้องแล้วหูเฉย พ่อมาพ่อเหรอเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูก พ่อเปลี่ยนชุดเพิ่น เพิ่น เพิ่น เพิ่นถ่ายใส่แพมเพิร์สเนาะ วันนี้เขาก็เปลี่ยนแพมเพิร์สได้ป่ะนี่ บัดนี้ไปล้างก้นเรียบร้อย บัดนี้กลับมาปั๊บ แม่ก็ทิ่มเสื้อผ้าให้พ่อบัดนี้ พ่อก็เปลี่ยนให้บัดนี้ ลืมเอาใส่แพมเพิร์สให้ <laughs> บัดนี้แสนดีมานั่ง นั่งขาพ่อเปียกเบิดเงี้ยวหา โอ้ พ่อลืมพ่อไปหลายมื้อ พ่อ พ่อลืมว่า ลูกต้องเปลี่ยนแพมเพิร์ส เอ้า อันเดสีหน้าสีตากิ้งไปกิ้งมา สามทุ่มเท่าไหร่แม่ สามทุ่มยี่สิบสองแล้ว เมื่อไหร่หมูจะนอน เหรอ ต้องนอนได้แล้วนี่ นอนได้แล้วนี่ เอาหมูกระจอกลงไป โอ้ โอ้ เพิ่นกำลังหาท่าที่เพิ่นสิรับอยู่ เบิ่งเบิ่ง เบิ่งคนง่วงแล้วนี่ คนง่วงแต่บ่นอน โอ้ แบบไหนอะลูก เอาอะไร เอาอะไร หนึ่งนิ้วนี่ เอาอะไร หนึ่งนิ้วนี่ เอาอะไรคะ เอาอะไรคะ โอ้ คิดถึงป๊าป๊าไหมลูก คิดถึงพ่อไหม หึ เอา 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 โอ้ หาบ่อนนอนทุกคน เบิ่ง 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 อืม อ่ะ มันสิเฟืองไป ผมก็ยาวขึ้นนิดนึงแล้วนะ เชี่ยวก็ออกสามเล่มแล้ว เอาจึม เอาจึม เอาจึมมา พ่อสิกอดเอานี่ พ่อกอดเอาได้ปะ น้องบานนี่ ฮั่น หายไปไหน จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ โอ้ จ๊ะเอ๋ คุณหมูขา เมื่อไหร่จะนอนลูก อ่ะ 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 เล่นเต็มที่ อ่ะ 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 มุด มุดเองทุกคน เพื่อสิมุดเข้าไปเอง หนึ่งเหรอ โอ้ บอกเลขเหรอลูก อ๋อ งวดนี้ใช่ไหม โอ้ งวดนี้มีหนึ่งนะทุกคน งวดนี้มีหนึ่งนะคะ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ไอ้เจ๋ย ไอ้เตย <laughs> เอา เอาสิมุดเข้าไปป่ะนี่ เออ สินอนแบบนี้เหรอ ตอนนี้กำลังหาท่านอนอยู่ ถ้าได้ท่านี่ปั๊บรับเลย หึ จะไปไหน อันเด อันเด จะไปไหนอะคะ จะไปไหนฮะแสนดื้อได้ออกจากบ้านในรอบอาทิตย์หนึ่งแสนดีได้ออกจากบ้านในรอบอาทิตย์หนึ่งครับทุกคน วันนี้เนี่ย โอ้ อะเล่น เล่นคนเดียวเด้อพ่อไปเลยเด้อ บ๊ายบายบายก่อนลูกหันหน้ามา หันหน้ามาบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายอ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้าพ่อก่อนเร็วทุจ้าก่อนเร็ว ทุจ้าก่อนหมูทุจ้าก่อนนะทุจ้าก่อนอ่ะทุจ้าก่อนทุจ้าทุจ้าก่อนเร็ว ชงจูบก่อน อ่ะชงจูบก่อน ชงจูบ ชงจูบก่อนชีอ่ะชงจูบก่อนชงจูบก่อนเอ้าปึ๊บไป เฮ้ยนอนเด้อ นอนเด้อเด็กดื้อเด้อนอนเด้อค่ะ อืมอยากนอนนะตาย <laughs> ทำบนรับ